สวัสดีครับ และกลับเข้ามาใน เรื่อง เพศแม่มาจากไหนในคลิปที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน้าที่ของแม่ต่อลูกกันนะครับ แน่นอนครับในความเป็นแม่ เมื่อมีลูกแล้ว จะต้องมีความรับผิดชอบแบบไหนอย่างไร นะครับ ให้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันก่อนนะครับ ขอพระเจ้านำเรานะครับ พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยเรา พระองค์ทรงประทานแม่ที่รักลูก และดูแลลูก พระองค์ทรงประทานลูกให้กับแม่ เพื่อแม่จะได้ดูแล เพื่อจะเป็น ผู้สืบ สกุล ของครอบครัวต่อไป ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ทรงสอนบทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่ ต่อลูกให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นแม่ที่กำลังฟังพระวจนะของพระเจ้าอยู่เวลานี้เจิมผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะเต็มล้นไปด้วยสิทธิอำนาจเต็มล้นไปด้วยความรู้ความเข้าใจในเรื่องของบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเพศแม่มาจากไหน ในคลิปที่ 4 นี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำ และก็ทรงสอนผ่านทางปากของผู้รับใช้ของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่ได้ฟัง จะได้รับการหนุนน้ำใจ จะได้รับการสร้างให้เติบโตขึ้นจำเริญขึ้นในความรักของพระองค์ต่อไป พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานวิงวอนขอบพระคุณ กับพระองค์ ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน กลับเข้ามาใน บทเรียนของเรานะครับหน้าที่ของแม่ต่อลูกนะครับ ประการแรกครับแม่ต้องเลี้ยงดูลูกครับ แน่นอนครับ นะ ผมขอเปรียบเทียบกับสุนัขด้วยนะครับสุนัขเนี่ยเวลามีลูกออกมามันจะดูแลลูกมันอย่างดีเลย นะครับ แล้ว ตอนที่มันออกลูกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับมันจะห่วงลูกมาก นะครับใคร ถ้าไม่ใช่เจ้าของเนี่ยไปเข้าใกล้ไป เอามือไปถูกลูกมันเนี่ยนะครับมันโอ้โหมันกัด นะ กัดไม่ปล่อยดีไม่ดีเวลาจะไม่ถ้าไม่ใช่เจ้าของเนี่ยเดินเข้าใกล้มันปุ๊บมันจะ ขู่ก่อนเลยนะฮะมันจะคำรามใส่เลย ก่อนเลยนะฮะ ก็อันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับว่า หน้าที่ของแม่ต่อลูกที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันควรที่จะ มากกว่า สุนัขที่ผมเปรียบเทียบนี้สักเท่าใดจริงไหมครับ เนาะเรามาดูในสิ่งที่พระคำของพระเจ้าสอนเรานะครับว่า อย่างแรกแม่ต้องเลี้ยงดูลูกครับ เลี้ยงดูลูกให้เติบโต นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้นม จะเป็นนมแม่เองหรือจะเป็นนมผงนมกระป๋อง นะครับก็จะต้องให้ เพื่อให้ลูกเติบโตหรือจะเลี้ยงด้วยอาหารแข็งเมื่อโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วการส่งเสียให้เรียนนะครับจนจบปริญญาตรีและจนสามารถหนุนใจให้ลูกหางานทำแล้วก็มีครอบครัวออกไปนะครับ อย่างไรก็ตามแม่ต้องเลี้ยงดูลูก นะครับ นะก็น่าจะเป็นทั้งพ่อด้วย นะต้องช่วยกันฟูมฟักนะครับสุภาษิตบทที่31ข้อ15และข้อ28เรามาดูกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรสุภาษิตบทที่31ข้อ15นะครับ ข้อ15ได้กล่าวไว้ว่าเธอลุกขึ้นตั้งแต่ยังมืดอยู่และจัดอาหารให้ครัวเรือนของเธอ และจัดงานให้แก่สาวใช้ของเธอนี่คือหน้าที่ของแม่ ในการที่จะต้องดูแลลูกนะครับ ซึ่งแน่นอนมันต้องมีพ่อเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย ซึ่งพ่อก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งที่จะต้องช่วยคุณแม่ดูแลลูกด้วย แต่ว่าความรับผิดชอบที่ พูดง่ายๆก็คือ แม่จะมีส่วนมากมากกว่าเพราะพ่อจะต้องออกไปทำงาน ส่วนแม่อาจจะต้องเลี้ยงดูลูกจนกว่าลูกจะเข้าโรงเรียนได้ใช่ไหมครับตามความจริงก็แล้วกันนะครับ นะฮะตรงนี้บอกว่าเธอลุกขึ้นตั้งแต่ยังมืดอยู่เห็นไหมครับเป็นแม่ที่ขยันนะครับ นะขยันมากนะครับ ไม่เพียงแค่ดูแลลูกก็ต้องทำงานไปด้วยซึ่งเมื่อเรา กลับมามองดูชีวิตของผู้หญิง ชีวิตของแม่เนี่ย เนาะผมว่าเขาแข็งแรงกว่าผู้ชาย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะทำงานก็เท่ากัน และกลับมาแทนที่จะได้นอนเลยไม่ ต้องมานั่งทำอาหารจากนั้นก็มาดูแลลูกก่อนนอนก็ต้องไป ทำไมครับร้องเพลงกล่อมให้ลูกนอน คุณพ่อล่ะครับ เดี๋ยวเราจะคุยเราจะสอนเรื่อง บทบาทของพ่อต่อไป ในคลิปต่อๆไปนะครับแต่วันนี้หน้าที่ของแม่หนึ่งต้องเลี้ยงดู ฟูมฟักนะครับ ให้เขาสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้แล้วค่อยปล่อยเขาไปนะครับ นะฮะเขาตื่นแต่เช้าเนี่ยแม่เนี่ยตื่นแต่เช้าขยันขันแข็งนะครับตามที่พระคำของพระเจ้าได้เขียนไว้ พวกเราพูดเป็นแม่เราขยันบ้างไหมเราตื่นแต่เช้าไหม นะครับเราดูแลลูกเราไหมหรือเราจ้างคนอื่นมา ระวังนะครับการจ้างคนอื่นมา มีผลร้ายเสมอครับ นะครับมาดูข้อต่อไปในข้อที่28ในบทเดียวกันนะครับ ข้อที่28กล่าวไว้ว่าลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอ สามีของเธอก็สรรเสริญเธอว่า สตรีเป็นอันมากทำอย่างดีเลิศแต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมด โอ้โหผมอ่านไป2ข้อเลยทีเดียว นะฮะ เห็นไหมครับลูกๆของเธอเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอเธอในที่นี้หมายถึงใครเธอในที่นี้หมายถึง แม่ เธอดูแลการงานในครัวเรือนของเธอและไม่ชุบมือเปิบ นะในข้อที่27นะครับหมายความว่าไง หมายความว่าแม่จะไม่มีทางหรอกที่แบบ เอาตัวรอดแล้วไม่ดูแลลูกนะครับเวลาลูกหิวก็ไม่ให้อาหารอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แม่ซะแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ นะเรื่องในครัวเรือนเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีที่ติสำหรับ แม่คนนี้ผู้ที่เป็นแม่นะครับ ไม่ชุบมือเปิบนะครับ นะแล้วก็เป็นไงครับลูกๆตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอ ว่าเป็นแม่โอ้โห แม่เรานี่ขยันขันแข็งนะเป็นแบบอย่างที่ดีและลูกก็เรียนรู้จากชีวิตของแม่ก็ตื่นแต่เช้าตามแม่เห็นไหมครับ มาช่วยแม่ทำกับข้าวโอ้โหผมว่าน่ารัก นะครับครอบครัวนั้นก็ผมบอกตรงว่า จะเป็นครอบครัวที่อยู่อย่างมีความสุขเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะรักซึ่งกันและกัน ดูแลกันและกัน นะฮะเห็นไหมครับ สามีของเธอก็สรรเสริญเธอด้วยเห็นไหม นะครับ ผมบอกตรงนะ ผู้หญิงจะมีความสุขมาก ถ้าผู้ชายเองเนี่ย หัดที่จะชมผู้หญิงบ้าง นะครับ มาดูข้อต่อไปเลยนะครับ2นะครับประการ1ประการแรกก็คือต้องดูแล นะครับเลี้ยงดูลูก2สอนและตักเตือนลูกนะตักเตือนลูก ตักเตือนลูก เวลาลูกทำผิดทำถูกเราต้องตักเตือน ถ้าทำถูกก็ส่งเสริม นะครับแต่ถ้าทำผิดก็ต้องตักเตือนนะครับสุภาษิตบทที่19นะครับเรามาดูนะครับ สุภาษิตบทที่19ข้อ15และก็ข้อ17ในข้อที่15นะครับได้กล่าวไว้ว่า ความเกลียดคร้านเนี่ยนะขอโทษนะฮะผมเปิดผิดนะครับ สุภาษิตบทที่19ข้อ15แล้วก็ ข้อ17ผมขอโทษครับผม นะครับ อาจจะหาข้อพระคัมภีร์ผิดนะครับแต่ผมขออ่านตรงนี้หรือตรงนี้นะเหมือนกันนะครับ นะคล้ายๆกันจงตีสอนบุตรชายของตนเมื่อยังมีความหวังอย่าจงใจให้เขาถึงความพินาศ ก็พูดถึงการสอนและการตักเตือนนะครับ นะเพราะว่าถ้าเราไม่สอนไม่ตักเตือนลูกแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ลูกเป็นไงครับ ทำให้ลูกเรา มันก็เห็นผิดเป็นถูกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเรื่อยๆ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเห็นความผิดความถูก ชี้ความถูกความผิดให้กับลูกอย่างชัดเจนนะเขาไปโรงเรียนเขาอาจได้รับการสอนจากครูมาแบบหนึ่ง นะครับแต่เราก็จะต้องให้เขาเนี่ย นะครับสอนเขาให้ ให้มีพระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานในการ ชี้ถูกชี้ผิดนะครับ นะฮะไม่ได้เลยนะครับ เราต้องเตือนเราต้องตีเราต้องสอนลูกของเรา นะครับประการที่3ครับ ในดูข้อ17อีกข้อหนึ่งนะครับ อ๋อเป็นข้อเดียวกันนะโอเคครับประการที่3อย่ายั่วยุบุตรให้ขัดเคืองใจ หรือทำให้เขาท้อใจในการดำเนินชีวิตนะครับในการที่จะอยู่กับเราในครอบครัวเอเฟซัสบทที่6ข้อที่4นะครับ นะครับพระธรรมเอเฟซัสบทที่6นะครับข้อที่4ความว่า ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดา มารดาด้วยนะครับอย่ายั่วยุบุตรของตนให้เกิดโทสะ แต่จงอบรมบุตรด้วยการสั่งสอน และการเตือนสติตามหลัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเห็นไหมครับ อย่ายั่วยุยังไม่พอเราจะต้องอบรมเราต้องสอนเราต้องตักเตือนลูกของเรา นะครับถ้าเราไม่เตือนนะลองคิดดูสิเราให้คนอื่นไปสอนเนี่ยเวลาเขาตีเนี่ยเขายั้งมือไหม ไม่ยั้งมือแล้วครับ นะแต่เราผู้เป็นพ่อเป็นแม่ตีเนี่ยใช่ไหมครับ เราต้องยั้งมือแน่นอน ใครที่เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงก็ จงรักลูกที่ไม่ใช่เป็นลูกเราเนี่ย ไม่เหมือนกับเป็นลูกของเราเถิดนะครับ นะอย่าข่มเหงเพราะว่าเราเป็นพ่อเลี้ยงแค่นั้นไม่ใช่ครับ เราต้องรักเขาเหมือนลูกจริงๆนะครับ นะเลือกที่รักมักที่ชังนี่ไม่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องรักลูกให้เท่ากันหลายครอบครัวนะครับมีลูกหลายคน คุณแม่ก็นะครับรักลูกไม่เท่ากันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาด้วยขอให้เรารักลูกเท่ากันอย่ายั่วยุบุตรให้ขัดเคืองใจ นะครับเราควรสอนนะครับนำเขา ให้อยู่ในหลักขององค์ได้มีชีวิตอยู่ตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าในพระคำของพระเจ้าโคโลสีบทที่3ข้อที่20นะครับ มาดูพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับบทที่3โคโลสีบทที่3ข้อที่20นะครับ ข้อที่20ความว่า ฝ่ายบุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของตนทุกอย่าง เพราะการนี้เป็นที่ชอบพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เห็นไหมครับ เราเป็นบุตรเราก็ต้องเชื่อฟังคุณแม่ นะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาทรง นะครับให้เราผู้ที่เป็นแม่นั้นนะฮะเป็นไงครับเป็นแบบอย่างในการดี นะครับผู้ที่เป็นลูกก็เชื่อฟังคุณแม่ของเรา นะครับพระคำของพระเจ้าประการที่4ตีสอนด้วยไม้เรียว นะครับไม้เรียวไม้เรียวนะไม้เรียว นะอาจจะเป็น โอ้ตอนเด็กเนี่ยผมโดนในเนี่ยครับ โดนก้านไม้ยมโอ้โหโคตรเลยครับ นะโคตรเลยนะบอกตรงว่าเจ็บมากๆนะครับ แต่ก็จำครับเพราะเรารู้ว่าการตีให้เจ็บเนี่ยเพราะให้เรารู้ว่ามันผิดนะใช่ไหมครับ นะฮะสุภาษิตนะครับมาดูพระธรรมสุภาษิตบทที่23นะครับข้อ13 14สุภาษิตบทที่23ข้อที่13นะครับความว่าอย่ายับยั้งการตีสอนเสียจากเด็ก ถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียวเขาจะไม่ตาย ถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียวเจ้าจะช่วยชีวิตของเขาให้รอดจากแดนผู้ตาย แน่นอนครับเช่น นะลูกของเรานี่เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมครับแล้วก็จะเลียนแบบจากสังคมนะเลียนแบบชีวิตจากสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นในโทรทัศน์ในทีวีเขาก็จะเลียนแบบชีวิต เราก็จะต้องสอนให้เขาให้ถูกต้อง นะชี้นำเขาให้ถูกต้องว่าอะไรดี นะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้เรียวครับไม้เรียวก็สอนเด็กได้นะครับเพื่อให้เขากลัวให้เขารู้สึกว่า ตีเพราะว่ามันผิดจริงๆ อย่าปล่อยครับถ้าเราปล่อยไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้ใจ เด็กก็อาจจะคิดว่าไม่ผิดนะครับการตีของเราไม่ใช่ตีให้หลังมันหักไม่ใช่ตีให้แขนหักไม่ใช่ตีให้ขาหัก ไม่ใช่ครับแต่ตีให้หลาบจำนะครับหลาบจำเฉยๆจำไว้นะครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่เราต้องแยกแยะด้วย อย่าใช้แต่อารมณ์อย่าใช้อารมณ์ในการฝึกสอนตีลูก แต่เราจะต้องตีด้วยเหตุด้วยผลเมื่อตีแล้วต้องบอกลูกนะครับว่า ลูกจ๋าที่แม่ตีเนี่ยเพราะอะไร ต่อไปอย่าทำได้ไหมเพราะมันไม่ดีไม่งาม นะครับเราต้องตีแล้วต้องบอกเหตุผลไม่งั้นลูกจะไม่เข้าใจว่าพ่อแม่ตีเพราะอะไร แล้วอาจจะคิดว่าตีเพราะอยากตีหรือทำนองนี้นะครับ ฉะนั้นน่ะชีวิตวัยเด็กผมก็ขมขื่นมากพอสมควร นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเอาออกไปแล้วนะครับ จึงอยากจะหนุนใจผู้ที่เป็นแม่ อย่าตีลูกเพียงเพราะเรื่องอารมณ์ นะครับแต่จงตีลูกเพราะความผิดที่เขาได้ทำ ตีอย่างมีเหตุมีผลตีแล้วต้องบอกลูกว่าตีเพราะอะไรเพื่อเขาจะได้รู้ว่าต่อไปเนี่ยฉันทำไม่ได้นะครับ นะขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะครับมาดูในบทที่22ข้อที่15ความโง่มักอยู่ในใจของเด็กแต่ไม้เรียวที่ตีสอนก็ขับมันให้ห่างไปจากเขาเห็นไหมครับ มันหลาบจำ มันไม่ทำแล้ว นะครับ นะ เพราะฉะนั้นไม้เรียวก็จะดีครับพระคำของพระเจ้าบอกชัดเจนใช่ไหมครับดูในบทที่20นะครับข้อที่30นะครับ บทที่20ข้อที่30ความว่าอย่างไร นะครับตรงนี้ความว่าการเฆี่ยนที่ให้เป็นบาดแผลก็ชำระความชั่วเสียการโบยตีก็ทำให้ส่วนลึกที่สุดสะอาดสะอ้าน อันนี้ ผมการันตีได้ นะครับ ผมยอมรับตรงนี้ว่าเราต้องตี นะครับไม่ว่า การสอนเด็กของคนในยุโรปเนี่ยจะไม่เหมือนเรา แต่บ้านเราไม่เหมือนเขา เราก็ต้องเข้าใจว่าพื้นเพของเราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการตีไม่ใช่การฆ่าการทรมานร่างกายแต่เป็นการทำให้หลาบจำทำให้เขารู้ว่าไม่ควรทำนะครับ นะมาดูอีกข้อหนึ่งครับในสุภาษิตบทที่13ข้อ24นะครับ สุภาษิตบทที่13นะครับข้อที่24บอกว่าบุคคลที่สงวนไม้เรียวก็เกลียดบุตรชายของตนแต่ผู้ที่รักเขาพยายามตีสอนเขา เห็นไหมครับอย่าเกลียดลูกด้วยกันไม่ตีสอนจำไว้นะครับ ถ้ารักลูกจงตีครับ นะอย่างที่พระคำของพระเจ้าได้บอกชัดเจนว่า ผู้ใดที่พระเจ้าทรงรักพระเจ้าก็ตีสอนผู้นั้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารักลูกนะครับอย่าหยุดในการที่จะตีสอนด้วยไม้เรียวนะครับ โอ้โหบางคนเนี่ยโตแล้วพ่อแม่ยังต้องใช้ไม้เรียวตีเลยนะฮะมันน่าอายมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ต้องตีครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้รักจำเพื่อให้เขารู้ว่าแม่รักนะถึงได้สอน นะถ้าแม่ไม่รักไม่สอนใช่ไหมครับ พี่น้องที่รักครับ อย่าลืมนะครับหน้าที่ของแม่ต้องเลี้ยงดูอบรมฟูมฟักเขา จนกว่าเขาจะสามารถหาครอบครัวออกไปได้นะครับสอนและตักเตือนลูกเมื่อให้ลูกเนี่ยทำผิด หรือทำถูกก็ต้องสนับสนุนอย่ายั่วยุบุตรของตนให้ขัดเคืองใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกเสมอนะครับนะเวลาตีก็ต้องตีสอนด้วยไม้เรียวครับและตีแล้วแกต้องบอกด้วยอย่าลืมนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ยังไม่จบนะครับหน้าที่ของแม่คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อกัน รออธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ที่ได้รู้หน้าที่ของผู้เป็นแม่ต่อลูก พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายที่เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพื่อเราจะไม่มีอะไรบกพร่องเลยในการที่จะดูแลลูกของเรา และจะไม่รู้สึกผิดอะไรต่อจอมพระพักตร์ของพระองค์อีกต่อไปเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาจะรักพระเจ้าเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาจะไม่ทิ้งพระเจ้าเขาจะไม่ทอดทิ้งพระองค์ เพราะความรักของพ่อแม่ที่เป็นแบบอย่างนั่นเองพระเจ้าจึงขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าสอนผู้เป็นแม่สอนผู้เป็นลูกพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราก็เป็นลูกเช่นเดียวกันเป็นลูกของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอพระเจ้าสอนเราพระองค์เจ้าข้าให้เราเรียนรู้จากบทเรียนที่มาจากพระวจนะของพระเจ้า และก็เอามาใช้กับชีวิตของตัวเองเพื่อจะเกิดผล และเพื่อครอบครัวของเราจะรักซึ่งกันและกันเพื่อครอบครัวของเราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีความคิดเห็นพร้อมเพรียงกัน take care กันดูแลกันอย่างมีความรักของพระองค์เป็นกาวประสานให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์ทรงเทพระพรลงมาในครอบครัวของเราทั้งหลายทุกคน อธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ